รายการเราเนี่ยเป็นรายการสาระบันเทิงเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันหายดูกันอย่างดีเลยดูกันอย่างเดียวปิดกั้นกันมองเห็นเลย ตอนนี้สิ่งที่ผมห่วงอย่างเดียวคดีพี่ศรีสุวรรณก็คือการวิ่งเต้นล้มคดี เพราะประเทศไทยเนี่ยข่าวลือเรื่องการวิ่งเต้นล้มคดีแม่งมีทุกวัน และมันก็เป็นเรื่องจริงด้วย ดังนั้นพี่น้องประชาชนต้องเกาะติดครับผมก็ต้องนั่งออกมานั่งพูดอย่างนี้ทุกวันทุกวันครับเพื่อกระตุ้นไม่ให้มีการวิ่งเต้นล้มคดี นะครับ นะเพราะเดี๋ยวนี้มันมีคำว่าอะไรเคลียร์ใจกัน จับสองฝ่ายมาเคลียร์ใจกัน พอเคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้วก็แยกย้าย ผมกลัวมากเลยไอ้คำว่าเคลียร์ใจกันเนี่ย นะครับนะไอ้คนหนึ่งเคยร้องเรียนอีกคนหนึ่งอ่าคนถูกร้องสักพักหนึ่ง คนใหญ่คนโตระดับรัฐมนตรีระดับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระดับปลัดกระทรวงก็บอกว่าเรียกมาเคลียร์ใจกันจะได้ไม่ต้องร้องเรียนร้องทุกข์ เอ๊ผมฟังแล้วมันก็ กระไรกระไรอยู่นะพี่น้องคิดเหมือนผมไหมเออนะครับเราไปพบการทุจริต เราไปพบการตบทรัพย์และหลังจากนั้นผู้หลักผู้ใหญ่บอกเคลียร์ใจกันจะด่าเขาทำไม นะมาเคลียร์กันจูบปากกัน ทำความเข้าใจกันแล้วก็แยกย้ายกันไปเอ้าและประชาชนจะได้อะไรครับ นะครับเพราะฉะนั้นผมก็หวังว่า คดีของพี่ศรีสุวรรณนั้น จะไม่มีการ นะเอามานั่งเคลียร์ใจกันแล้วก็จบกันไปนะครับผมหวังอย่างนั้นนะครับพี่น้องว่าไงอ่ะ เออเพราะฉะนั้นมันเราจะเสียเวลาเปล่านะ นะอย่ามาเคลียร์ตรงเคลียร์ใจกันเลยพี่น้องครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พี่เด นะผมก็จะ สร้างแรงบันดาลใจให้เห็นความจำเป็นความสำคัญของการทุจริตผมยังเชื่อว่ากระทรวงทบวงกรมต่างๆเนี่ยมีการทุจริต นะครับผมเชื่อนะและผมเชื่อว่าสิ่งที่พี่ศรีร้องเรียนเนี่ย มันน่าเชื่อว่าจะมีมูลความจริงเชื่อว่าหน่วยงานราชการต่างๆน่าจะมีการทุจริตผมเชื่อ แต่ ผมก็สงสัยว่าพี่ศรีไปส่วนร่วมในการตบทรัพย์หรือเปล่าเพราะมันมีเสียงอยู่ในคลิปมันค่อนข้างชัดเจนอันนี้ก็พี่ศรีสุวรรณก็ต้องไปต่อสู้กันต่อไป ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกันนะครับ พี่น้องคิดว่าพี่ศรีจะมีส่วนร่วมไหมล่ะก็ว่ากันไปนะครับ ใครมีเรื่องอะไรเรื่องทุจริตคอร์รัปชันก็ส่งกันมาได้หรือจะเข้ามาพบผมที่สำนักงานก็ได้ หนึ่งเก้าสี่ซอยรามอินทราห้าสิบสอง ทับหนึ่งกรุงเทพ นะเบอร์โทรเบอร์โทรก็มีนะครับใครได้รับความเดือดร้อนรำคาญอะไรก็มานั่งคุยกันอันนี้ก็เรื่องพี่ศรีเรื่องแรก นะครับ อ่านะ ตำรวจคลั่งยาแทงชาวบ้านตายหนึ่งเจ็บหนึ่งโอ้ เป็นตำรวจ ดันไปติดยาแล้วคลั่งยาแทงชาวบ้านตายหนึ่งเจ็บหนึ่งนี่ชาวบ้านก็พูดมาฟังแล้วก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็ฝากฝากรัฐบาลนะครับนโยบายห้าเม็ด สันนิษฐานเป็นผู้เสพเนี่ย ก็ต้องลองไปดูนะครับว่าทำทำไปแล้วเนี่ย มันจะมีประโยชน์กับประชาชนไหมจะแก้ปัญหายาเสพติดได้ไหมครับ นี่เขามีข่าวในตำรวจคลั่งยาแทงชาวบ้านตายหนึ่งเจ็บหนึ่งฟังแล้วน่ากลัวนะครับ ฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับ ผู้กำกับ ดูแล ตำรวจในสังกัดของท่านด้วยไม่ใช่เสพยาจนแข้งจนคลั่ง นะครับ ดูแลด้วยนะครับฝากผบตรนะครับ นะดูแลลูกน้องด้วย นะท่านเป็นคนชอบทำบุญทำทานเข้าวัดเข้าวาแต่ก็อย่าลืมนะครับท่านเป็นผบตรดูแลลูกน้องด้วยนะไม่ใช่บอกว่าผมมอบหมายให้ผู้บัญชาการผู้การไปแล้ว คนเหล่านั้นต้องรับผิดชอบนะและท่านต้องรับผิดชอบอะไรนะครับ ท่านผบครับฝากด้วยนะครับมีข่าวนะ นะตำรวจไปเรียกสวยบ้างตำรวจ บังคับลูกน้องเก็บสวยบ้าง พันตำรวจเอกกราบตีนพันตำรวจโท นี่ก็ปัญหาในสำนักงานตำรวจแห่งชาติแม่งเยอะแยะไปหมด นะสวยพนันออนไลน์ สวย พนัน ออฟไลน์ นะครับ พนักงานสอบสวนไม่รับแจ้งความ ให้ประชาชนไปหาหลักฐานเอง นะครับ นะพูดจากับประชาชนไม่ดีทำงานช้า ยัดข้อหาอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับปัญหาในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยแสดงให้เห็นว่ามันเน่าเฟะ ปัญหาในสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันเน่าเฟะนะครับเพราะนั้นก็ฝากผบตรนะครับถึงแม้ท่านเหลืออีกหกเจ็ดเดือนเกษียณอย่าลืมนะครับท่านเป็นผบตรท่านต้องดูแลด้วยนะครับ ไม่ใช่จะเข้าวัดเข้าวาอย่างเดียวนะฮะ ก็ฝากด้วยนะครับท่านอย่าเข้าวัดอย่างเดียวนะครับท่านดูแลนะไปดูลูกน้องท่านเนี่ยมันมีปัญหาเยอะ ทั้งสวยทั้งอะไรต่างๆพนันออนไลน์ อะไรต่ออะไรเยอะแยะบัญชีมงบัญชีม้าเต็มไปหมดอ่ะ ดูแลด้วยดูแลด้วย นะครับ อืม ครับอืม นะรัฐบาลก็เป็นไงโทษแบงค์ชาติผมบอกเขาไปแล้วเขาไม่ยอมลดดอกเบี้ย ผมทวงเขาแล้วสี่ห้าครั้งบอกแบงค์ชาติให้ลดดอกเบี้ยให้ลดดอกเบี้ยเขาไม่ยอมลด นะกนงผมก็บอกไปแล้วแบงค์ชาติก็บอกไปแล้วเขาไม่ยอมลดดอกเบี้ยทำให้พี่น้องประชาชนลำบาก อ่าก็พูดซ้ำๆซ้ำๆไปว่าเออประเทศเนี้ยที่แม่งลำบากทุกวันนี้เศรษฐกิจตกต่ำเพราะแบงค์ชาติไม่ยอมลดดอกเบี้ย นะครับแบงค์ชาติก็บอกมาไม่ใช่การจะลดดอกเบี้ยอะไรต่างๆนั้นมันต้องเป็นไปตามมาตรฐานสากลต้องดูเรื่อง หนี้สาธารณะ ต้องรู้ถึงปัญหาที่ตามมาประเทศยังไม่ได้วิกฤตแต่รัฐบาลต้องเร่งแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ไม่ใช่มาลดดอกเบี้ยแบงค์ชาติเขาก็เขาก็มีหลักมีเกณฑ์ของเขานะครับ รัฐบาลก็โยนขี้ไปให้แบงค์ชาติว่าทุกวันนี้แก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้เพราะแบงค์ชาติไม่ยอมลดดอกเบี้ยนะ นะครับ ก็ดูกันต่อไปรัฐบาลจะทำยังไงเนี่ยนะปัญหาหนี้ในระบบรถยึดทุกวัน สองแสน สามแสนคัน ผมติดตามข่าวแล้วผมดูแล้วลำบากใครเป็นหนี้ไฟแนนซ์ ค่างวดบ้านค่างวดรถลำบากครับใครไม่มีทางออกไม่มีทางแก้โทรมาหาพี่เดนะครับมันมีวิธีการมีทางออก ในการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ในการเจรจาในการเขียนคำให้การเรื่องอะไรต่างๆโทรศัพท์มาคุยได้ นะเออเรามีตัวแทนคอยเจรจาไกล่เกลี่ย นะสู้คดีถ้าไหนขาดอายุความก็ไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายคืนรถแม่งเยอะไปร้อยบาทก็ต่อรองเหลือสามสิบบาท นะ นะครับมันมีทางออกนะครับใครไม่มีทางออกเรื่องหนี้เรื่องสินเนี่ยก็โทรศัพท์มาพูดคุยได้ เรามีทีมงานให้ทีมงานให้คำแนะนำเรื่องแก้ปัญหาหนี้คืนรถคืนบ้านคืนอะไรต่างๆนะเดี๋ยวนี้คนคืนรถกันเยอะ นะครับนะถ้าเราไม่ได้ผิดนัดชำระหนี้ นะเราไม่ได้ผิดนัดชำระหนี้คืนแล้วก็จบเลยเป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับเป็นการคืนรถคือการบอกเลิกสัญญาในขณะที่ตัวเองไม่ได้ค้างค่างวด ไม่ได้ผิดนัดชำระหนี้ส่วนที่เหลือก็ไม่ต้องจ่ายแล้ว นะและถ้าหนี้ขาดอายุความก็ไม่ต้องใช้หนี้ นะการทวงหนี้ก็ทวงหนี้โหดไม่ได้ อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะมีปัญหาเรื่องหนี้นะไม่ว่าเจ้าหนี้ลูกหนี้โทรศัพท์มาได้หมด เจ้าหนี้ใครมีคำพิพากษาทวงหนี้ไม่จ่ายต้องการสืบทรัพย์บังคับคดีอะไรก็โทรมาขอคำแนะนำกับพี่เดได้เนี่ยลูกหนี้หายตัวไปหาตัวไม่เจอนะเอ่อหาทรัพย์สินไม่เจอยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินหนีอยากจะฟ้องเพิกถอนอ่านิติกรรมเอาที่ดินกลับมาเอาเงินกลับมาฟ้องโกงเจ้าหนี้ นะครับก็สามารถโทรศัพท์มาขอคำแนะนำได้นะครับยินดีนะครับ นะทุกเรื่องนะครับเวลาผมไลฟ์สดอะไรเนี่ยพอเสร็จรายการแล้วก็โทรมานะในเวลากลางวันก็ได้สำนักงานก็ได้เบอร์มือถือก็ได้ก็ให้ไว้ นะโทรมาไม่ต้องเสียตังค์ครับมาพูดมาคุยกัน ก็เรียนพี่น้องประชาชนได้ทราบกัน นะนะครับนะนะ นะเบอร์โทรก็มีนะครับอยู่ที่เพจที่อะไรต่างๆนะครับมาแลกเปลี่ยนกันปัญหาที่ดินปัญหาบุกรุกเมื่อวานนี้ก็มีคดีบุกรุกมาสองสามคดี ก็ฝากนะครับ นะใครไม่มีทางออกชีวิตเรื่องหนี้เรื่องสินปัญหาครอบครัวเมียหลวงเมียน้อยก็โทรปรึกษาได้ดารานักร้องดังๆหลายคนก็มาปรึกษาผมเมื่อวานนี้ก็มีนะ พระเอกนางเอกก็มีปัญหาเรื่องชู้สาวก็มาหาผม นักร้องก็มานะครับปัญหาเรื่องชู้สาวมันมีทางออกครับ เมียหลวงเมียน้อยผัวหลวงผัวน้อยชายชู้มีทางออก นะมันมีทางออกสามารถใช้กฎหมายแก้ปัญหาได้ ไม่ต้องฆ่าต้องแกล้งกัน ไม่ต้องเอาหินทุบหัวอะไรต่างเหมือนน้องนุ่นกับนายทอยอะไร คดีน้องนุ่นกับนายทอยก็ต้องรอนะครับเดี๋ยวก็ต้องส่งอัยการอัยการก็ส่งศาลส่วนจะโดนประหารชีวิตหรือไม่ก็ติดตามดู นะครับปัญหาชู้สาวเมียหลวงเมียน้อยนับวันเยอะ บางคนก็เลิกกับผัวเลิกกับเมียแล้วก็มีปัญหาหนี้สินผ่อนรถผ่อนบ้าน นะคู่สมรสไม่ยอมจ่ายจะเจรจายังไงแก้ปัญหายังไง นะอืม นะครับเลิกกับผัวเลิกกับเมียแล้วยังต้องมาผ่อนบ้านผ่อนรถเยอะแยะมากมายไม่มีทางออกก็โทรมาพูดคุยกัน นะครับเนี่ยโทรมาพูดคุยกันนะครับพี่น้องครับ นะ คดีสมรักเงียบไปยังหมูเถื่อนเงียบสมรักก็เงียบไปแล้วนะ หมูเถื่อนก็เงียบ ก็ต้องพูดทุกวันในคดีสมรักนะ นะครับก็เงียบไปนะครับอืมอ่า อ่าพี่น้องประชาชนใครมีปัญหาอะไรก็โทรได้ทุกเรื่องนะ ชอบอาจารย์ตรงไปดึงมานะครับอืมนะครับมีอะไรบ้างครับ นะโอ้หลายเรื่องนะครับคนถามอะไรมานะครับ อืม อืมนะครับ อืม นะครับ ประชาชนธรรมดาแจ้งความข้าราชการทุจริตสปก.ได้ไหมครับได้ครับถ้ามีหลักฐานมีอะไรก็แจ้งความได้เรียกว่าการกล่าวโทษนะ กล่าวโทษได้เลยครับ อยากให้อาจารย์ให้ความรู้กับประชาชนกรณีไฟแนนซ์ยึดรถเจ้าหน้าที่มีอำนาจมากน้อยแค่ไหน นะครับอ๋อคือการยึดรถเนี่ย จะยึดรถได้ต่อเมื่อต้องมีการบอกเลิกสัญญาก่อน นะครับ ต้องมีการ